This
Olle?
ยันเนี่ยยัน
Ja, Jan.
นี่นะคะเราจะไปไหนอ่ะ ไปอีกาซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้ววันนี้เป็นวันแรงงานนะคะทุกคน พี่คริสหยุด
Mm.
<laughs> อากาศดีมากเลย +8 +9 องศานะ เมื่อวานเนี้ยเป็นวันแรกที่ใส่เสื้อแขนสั้นทำงานโดยไม่ต้องใส่เสื้อ กันหนาว นี่ฉันเพิ่งตื่นนะเนี่ย ตื่นแล้วแน่ไปฟันเลย ฉันก็มาเลย ขอให้สัปดาห์หน้าอากาศดีอย่างนี้ไปตลอดนะคะ คือตอนนี้9:45และฉันเข้างานเที่ยงไง ฉันก็เลยต้อง ลาซูเปอร์มาร์เก็ตเขาเปิด 10 โมง ใช่ไหมพี่ใหญ่
Va?
ซูเปอร์มาร์เก็ตเปิด 10 โมง
Jag heter Coopsan.
ฟาเฟอร์
Namnpaket?
เรตี้ก้าเหรอ
Nej.
เนาะ
Vart ska du?
Trodde du får Ica. Nej, öppna Ica.
8.
Jaha, det visste jag inte.
Mm. Nej, hemtjänst.
Marie. Vem är det han igen?
Mm.
มาค่ะ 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 ก็จะ ดอกไม้ อ่าฮะ ดอกไม้นะคะ ซื้อให้เพื่อน ซื้ออีกหนึ่งชั่วโมง
Hej Pino.
อีกหนึ่งชั่วโมงจะไปทำงานก็เลยต้อง เอาดอกไม้ใส่ในน้ำก่อน แล้วก็ซื้อขนม คล้ายๆมัฟฟินรสส้ม อันนี้ก็ซื้อให้เพื่อน เพราะว่าเขาจะเกษียณ
Ta en.
อันนี้ซื้อแค่นิดหน่อยนะคะ เพราะว่า แล้วก็ซื้อขนม อันนี้25อันนี้12ต่อแพ็ค อันนี้โลละ30เพราะว่า เดี๋ยว วันศุกร์จะไปในเมือง อันนี้22หรือว่า2อัน22เนี่ยแหละ อันนี้ประมาณ30วิปปิ้ง กินน้ำปะเนี่ยอะ แล้วก็อันนี้เขาเขียนว่า2อัน35แต่ไม่แน่ใจ แล้วก็นมอันนี้เขาเขียนว่า20ยี่ห้ออะไรไม่รู้ ตอนนี้เขาเขียนว่าแค่15ก็เลยซื้อมา เห็นเป็นราคาโปรโมชั่น แต่เราไม่แน่ใจอ่ะ 25 kronor för en พี่ใหญ่ ถุงละ 25 ค่ะ
På vad?
เธอไม่รักที่ไม่ทำให้เธอต้องเสียใจ ได้รักเขาแล้วจะรู้ว่ามันช่างสวยงามแค่ไหนให้เธอได้รัก ไม่ต้องกลัวว่าเธอจะเสียใจ โปรดรู้ว่ารักครั้งนี้จะไม่ยากสักเท่าไรดีใจหรือเปล่า
ดีใจหรือเปล่า Hej allihopa. Allihop นี่คือใครก่อน <laughs> คือวันนี้อะไรก่อนทำไมดูสวยจัง ไม่ใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะ เพราะว่า แต่งหน้า ฉันนี่ก็เลือกแว่นเก่งนะ เลือกครั้งแรกก็สวยเลย เลือกผ่านอินเทอร์เน็ตนะก็ไม่รู้ว่า <gasps> ดอกไม้ออกแล้ว ดอกไม้บ้านเพื่อนออกแล้ว บ้านเพื่อนแล้วก็เพื่อนร่วมเขาเรียกว่าอะไร บ้านแม่เพื่อน นี่ฉันจะไปไหนรู้ไหมก็คือ อ้าว ฉันจะไปรับพี่คิดเพราะพี่คิดไม่นั่งอยู่ข้างๆนะคะ เพราะ ว่าวันนี้วันพฤหัสอีฉันหยุดค่ะพฤหัสศุกร์หยุดเพราะว่าอีฉันจะทำงานวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็หยุดวันจันทร์สัปดาห์หน้าคือหยุดวันจันทร์แล้วก็ เสาร์อาทิตย์เนาะโอ้ดีงาม เมาหมดเรื่องแบน เดี๋ยวเราจะซื้อ อีกหนึ่งคู่อีกหนึ่งอัน แว่นโอ้ยตอนนี้กี่โมง คือ ที่จริงอ่ะตั้งแต่กลับมาจากไปเที่ยวกลับมาจากเที่ยวเนาะเที่ยวประเทศไทยหรือเปล่า แล้วก็มิลานใช่ไหมกลับมาจากมิลานวันที่12 13 14อยู่บ้านแล้วคือวันตั้งแต่วัน15จนยันวัน เมื่อวานนี้วันเท่าไหร่วันที่1 15 เมษายนจนถึงวันที่1 พฤษภาฉันทำงานกะอะไรหรือปะฉันทำงานกะบ่ายจ้าก็คือแบบเริ่มงานเที่ยงบ้างบ่ายโมงบ้าง บ่ายแบบบ่ายสามมีอยู่ครั้งนึงมั่ง4 โมงมั่งอะไรเงี้ยประมาณนี้เนาะก็คือ นั่นแหละเข้างานบ่ายยัน เลิกงานอะ3 ทุ่ม3 ทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยใช่ไหม พอเข้างานบ่ายปุ๊บเหมือนเข้างานเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยอะสมมติเข้าเที่ยง มันก็ทำให้เราแบบตื่นสายก็คือแบบ ตื่นมาเข้าห้องน้ำครั้งสุดท้ายก็ประมาณตี 5แล้วก็งีบต่อแล้วประมาณ7 โมงเช้าพี่คิดก็มาจุ๊บแก้มอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะก็คือแบบฉันนอนตื่นสายแล้วคือแบบวันนี้เป็นวันพฤหัสใช่ปะ พฤหัสกับศุกร์นี่คือฉันหยุดแล้วเมื่อเช้าฉันก็เอ๊ะ คือฉันตื่นมาเข้าห้องน้ำประมาณ6 โมงเช้าแล้วฉันก็ ดูโทรศัพท์ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งที่แบบไม่ได้เจอกันมานานหลายปีแล้วอะไรเงี้ย พี่คนไทยเนี่ยแหละเนาะในสวีเดนเหมือนกัน ไม่เจอมานานหลายปีแล้วก็ เมื่อวานเนี้ยพี่เขาส่งข้อความมาว่าเจอกันไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบมันเป็นเวลาตอนที่แบบเที่ยงคืนพอดีแล้วดีแล้วนะที่เราแบบนอนดึกพอดีเมื่อคืนนะ พวกนอนเที่ยงคืนมาแบบ น่าจะ2 คืนแหละ ก็เลยส่งข้อความไปหาเขาแล้วเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ เราก็เลย ยังไงหรอ <laughs> ก็แบบมาตอบเมื่อเช้าแล้วเราก็มาเล่นโทรศัพท์เมื่อเช้า6 โมงเช้าอะไรเงี้ยตอนเข้าห้องน้ำพอดีก็เลยเห็นว่าอ้าวเขาตอบมาแล้วเขาบอกว่างั้นมาเจอกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เขียน2 เวลา ถ้าเวลาสายๆนี้ก็คือแบบ อาจจะได้เป็นคนเดียวใช่ปะแต่ถ้าเวลาแบบช่วงเนี้ยก็คือพี่คิดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยก็ตกลงว่าเดี๋ยวจะไปหาพี่เขา คือเดี๋ยวรับพี่คิดเนาะแล้วก็ข้างหลังก็จะมี รถวีลแชร์นะ วีลแชร์ไฟฟ้าของพี่คิด ที่แยกร่างได้อะ นั่นแหละ แต่ตอนนี้ฉันก ก็เหมือนแบบง่วงหน่อยนึงนะ แล้วคือแบบเมื่อเช้าคือแบบ แต่ฉันลุกจากเตียงอะลุกจากเตียงประมาณ8 โมงกว่าแล้วฉันเอ้ยใช่ไหมแปด ใช่ใช่ลุกจากเตียงประมาณ8 โมงกว่าล้างหน้าแปรงฟันสระผม ซักแห้งวันนี้อาบน้ำซักแห้งสระผมเสร็จปุ๊บก็ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ นะ แล้วก็ทำกับข้าว สระผมล้างหน้าแปรงฟันทำกับข้าวก็คือไม่เชิงทำกับข้าวเพราะว่าฉันน่ะหั่นผัก แล้วก็ เหมือนหมักนู่นนะนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่หมักแป๊บเดียวอ่ะแล้วก็เสียบไม้เลยเพราะว่าไม่มีเวลา <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวในเมืองใช่ไหมกับพี่คิดก็คือที่จริงอ่ะเมื่อวานเนี้ยนัดแม่ย่าว่าเอ้ยมากินบาร์บีคิวบ้านฉัน <laughs> เพราะว่าเวลาทำบาร์บีคิวเท่าไหร่อ่ะ ก็เหลือทุกทีเลยแบบหมายถึงแบบ ฉันชอบแบบเวลาฉันทำอะไรกินอ่ะที่จริงทำกินแค่สองคนแต่ดูเหมือนทำเหมือนสำหรับอาหารสี่คนสี่คนที่แบบไม่ต้องเติมนะกินแบบอิ่มสำหรับสี่คนอะไรอย่างเงี้ย เออเว้ยเดี๋ยวนี่ฉันจะไปในเมืองเอ้ยมารับพี่คิดก่อนนะคะน้ำมันเติมเต็มถังเนาะ นี่คือฉันขับออกมาจากบ้านแค่6 นาทีเองเหรอเนี่ยมันคือขับไวแต่แบบไม่ได้ไวขนาดนั้น ตอนนี้ก็10 องศานะคะดูหิมะนี่คือแบบโอ๊ย พูดว่าหมดแล้วก็ได้นะเพราะว่า อย่างหน้าบ้านฉันก็ยังเหลือ <laughs> หน่อยหนึ่งนะที่จริงอะอย่างหน้าบ้านฉันก็ยังเหลืออยู่นะที่จริง เหลือแบบนิดหน่อยเหลือเป็นกองกอง นิดหน่อยหรือเปล่าที่จริงก็ไม่นิดหน่อยขนาดนั้นแต่มันเหลือเป็นกอง อยากจะไปรับพี่คริสนะคะ ก็ไม่ ที่จริงอ่ะเขาไม่เชิงทำงานนะเขาจะแบบว่า ให้ออกมาแบบมีอะไรทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออเออเออ ห้องนอน เอ๊ะหรือว่าฉันจะไปร้านสแกนสเลอร์สดี ไหนพี่คิดจะไม่ออกมา พี่คิดยังไม่ออกมา หรือว่า นี่มาแล้วมาแล้ว เนี่ย มาแล้วสุดหล่อ รถ เต็งขึ้นแล้วนางก็จะบอกว่าน้องสวยจังเลย ไม่ใช่
No.
เฮ้พี่ใหญ่ เว้น เสียงคนลือมันยิ้มอะไรอ้วน
Ingenting, jag är bara glad.
Glad för
Sluta, du hämtar mig.
Precis เหรอมินหยอก Vad menar du?
Ja.
Du är glad för?
Fika.
Du är gladอะไร för du ไม่ทำงาน
Ja.
Glad för อะไรนะ
Du hämtar mig.
หรอ
Ja.
50 บาทนะ Kanske 100 บาท
Mhm.
มันบริแพง Vänta, ska bara film snabbis. อย่างนี้สวย Backa.
Det gör vi.
Du skulle typ vända. Eller ja. Ja, vänta. Den här här.
Nej. Jo.
Det är en bil. De mosar en bil นะพี่ใหญ่ อะไรนะ Jag vet inte, men de är på väg ju. พี่ใหญ่ขับรถ
Ja.
เออ ก็เข้ามาดู ก็เข้ามาดูสภาพนะ ทำไมตัวมันเล็กจังเลยอะ ตัวเล็กมากเลย โอ้โห ตัวเล็กจะเล็กไปไหน สีไม่สวยอะ เพราะว่าฉันมาผิดโซนเนี่ย อันนี้เป็นโซนของคนที่เขาตัวเล็กๆ อันนี้เป็นโซนเด็กน้อยหรือเปล่า พี่คิดจะเหนื่อยแล้ว พี่คริสไม่รู้เป็นยังไง ก็มาดูอันนี้นะคะ คนสวยนี่ พี่คิดรอเราอยู่ตรงนี้ รออยู่ตรงนี้ Hej. Här så ska jag fara. ยูนกรุ๊ปนะคะ เหมือนแบบซัมเมอร์ซัมใจ น่ารักไหม เสิร์ชป่ะดูแม่ ดมหอเนี่ยได้รู้ไหม โอ้ย bra pris var 300 Lampskärm. Någon går snabbis nere. Jag kom tillbaka snart. นี่นะคะมีคนอันนี้แบบเป็นคนที่สองที่แบบถามพี่คิดนะ เกียกะ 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 หลังจากกินอาหารกินอาหาร กินอาหารกินข้าว หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาขึ้นรถกัน ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ อ้าว แล้วฉันก็ไปเปลี่ยนเสื้อ <laughs> เพราะว่าลืม เพราะว่าไหนๆก็ ถอดเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย ว่าจะไปทำบาร์บีคิวเนาะ เพราะว่าวันนี้ว่าจะทำบาร์บีคิวกิน มาให้ดูก่อนว่าซื้ออะไรมาบ้าง อันนี้ แล้วก็ เดี๋ยวเปิดไปด้วยนะคะ แล้วก็ไปด้วย แล้วก็อะไรอีก แล้วก็ ข้าวนะคะ ก็เท่าไหร่ 2 กิโลนะ เป็นข้าวน้ำ ก็อันนี้ ก็ 400 มิล น้ำยานวดผม เอ้ย ครีมนวด แล้วก็อันนี้เคทชัพ เพราะว่าที่บ้านใกล้จะหมดก็เลยซื้อมา อันนี้ 1.25 กิโลกรัมนะคะ อันนี้ของแม่ย่านะ บุญล่ะ แล้วก็ซื้อไก่ 900 ขีด 900 ขีด 9 ขีด ขนม แล้วก็กล้วยนะคะ กล้วย 2 อัน
Och
ฮะ
Det heter 0,3 däcket.
เหรอ
Ja.
แล้วก็อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เมล็ดผัก
Här är två i alla fall, men det är en jävla skillnad.
แล้วก็กะเพรา แล้วก็ผักฉ่อย แล้วก็กะเพราอีกต้นหนึ่ง แล้วก็ผัก แล้วก็นม2แล้วก็ไข่ที่พี่คิดกินนะคะ Dressing แฮมเบอร์เกอร์นะคะ โลหนึ่งเลยก็ว่าได้9ขีด แล้วก็ชีสนะคะ โล 2ขีด เนย ลองซื้อแพ็กเกจเล็กนะ เพราะว่าแพ็กเกจใหญ่มันใช้เวลานานมากเลยกว่าจะหมด แล้วพี่คิดกินคนเดียวด้วย ก็ potato salad potato salad potato ก็อันนี้ แล้วก็ พริกไทยดำพริกดำพริกดำพริกไทยดำ ไม่รู้สิ แล้วก็อันนี้ ชีสเอ้ยแฮม แล้วก็พาริซาเร่นะคะพาริซาร่าพาริซาเร่ พาริซาเร่ แบบที่หั่นมาแล้ว แล้วก็ไข่ไก่นะคะ แบบนี้24ใช่ไหม6 6 4 24 24ฟอง ก็หมดแล้วนะ วันนี้หมดไปประมาณพันกว่าสวีดิชมาพันเท่าไหร่1,100 1,200ประมาณนี้ ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ อ้าว แล้วฉันก็ไปเปลี่ยนเสื้อ <laughs> เพราะว่าลืม เพราะว่าไหนๆก็ ถอดเสื้อแจ็คเก็ตแล้วก็เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย ว่าจะไปทำบาร์บีคิวเนาะ เพราะว่าวันนี้ว่าจะทำบาร์บีคิวกิน มาให้ดูก่อนว่าซื้ออะไรมาบ้าง อันนี้ แล้วก็ เดี๋ยวเปิดไปด้วยนะคะ แล้วก็ไปด้วย แล้วก็อะไรอีก แล้วก็ ข้าวนะคะ ก็เท่าไหร่ 2 กิโลนะ เป็นข้าวน้ำ ก็อันนี้ ก็400 มิล น้ำยานวดผม เอ้ยครีมนวด แล้วก็อันนี้ ketchup เพราะว่าที่บ้านใกล้จะหมดก็เลยซื้อมา อันนี้ 1.25 กิโลกรัมนะคะ อันนี้ของแม่ย่านะ บุญล่ะ แล้วก็ซื้อไก่900ขีด 900ขีด 9ขีด ขนม แล้วก็กล้วยนะคะ กล้วย2อัน
Fotboll.
ฮะ
Det heter 0,3 däcket.
เหรอ
Ja.
แล้วก็อันนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เมล็ดผัก
Två
แล้วก็กะเพราแล้วก็ผักฉ่อย แล้วก็กะเพราอีกต้นหนึ่งแล้วก็ผัก แล้วก็นมสอง แล้วก็ข้าวที่พี่คิดกินนะคะ dressing แฮมเบอร์เกอร์นะคะ โลหนึ่งเลยก็ว่าได้9ขีด แล้วก็ชีสนะคะ โล 2ขีด เนย ลองซื้อแพ็กเกจเล็กนะ เพราะว่าแพ็กเกจใหญ่มันใช้เวลานานมากเลยกว่าจะหมด แล้วพี่คิดกินคนเดียวด้วย ก็ potato สลัด potato สลัด potato ก็อันนี้ แล้วก็ พริกไทยดำพริกดำพริกดำพริกไทยดำ ไม่รู้สิ แล้วก็อันนี้ ชีสเอ้ยแฮม แล้วก็พาริซาเร่นะคะพาริซาร่าพาริซาเร่ พาริซาเร่ แบบที่หั่นมาแล้ว แล้วก็ไข่ไก่นะคะ แบบนี้24ใช่ไหม6 6 4 24 24ฟอง ก็หมดแล้วนะ วันนี้หมดไปประมาณพันกว่าสวีดิชมาพันเท่าไหร่1,100 1,200ประมาณนี้
Gött och gott det var. Gott är gott.
And I'll write your name.